ทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าชาได้ squishy ใหม่อะไรมาบ้าง มันเยอะมากเลยแบบอยากจัดคลิปนะ อันแรกนะ อันนี้ได้มาจาก Cutie Creative นะคะ ได้มาจากลิซ่าคือแบบนุ่มน่ารักมาก มีสีขาวแล้วก็มีสี rainbow นุ่มแต่สีขาวนุ่มกว่านะ อันนี้แบบคือแพ็กเกจนะอัลปาก้า fluff fluff คือเขาใส่ชุดอัลปาก้ากันนะนี่ นุ่มมากจริงๆ ต่อไปเป็น squishy ที่ชาได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ คือมามีเนี่ยไปเที่ยวไปเยี่ยมน้องสาวที่เรียนอยู่นะคะ แล้วก็ได้มาเต็มเลย มีบางอันแบบมามีเป็นคนซื้อบางอันน้องสาวชาเป็นคนซื้อนะคะ อันแรกเลยอันนี้ใหญ่มาก อันนี้คือ Super Big Waffle นะคะ อันนี้ฝากน้องสาวซื้อมา ใหญ่มากจริงๆทุกคน นุ่มและ slow ด้วยนะคะ ดูสิ ใหญ่กว่ามือชาอีก ใหญ่มากจริงๆ บีบสนุกด้วย อันต่อไปนะคะอันนี้ดีกว่าเปโกบันนะคะ แต่ก่อนมันจะไม่มีแพ็กเกจ แต่ก่อนมันจะเป็นแค่แบบพลาสติกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มีแพ็กเกจสวยด้วย นี่ไส้คัสตาร์ด นี่คือแบบใช้กล้องมือถือนะ อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยมันมืดแล้ว อันต่อไปก็จะเป็นไส้แบบช็อกโกแลตหรือกาแฟสักอย่างนะคะ แต่มันนุ่มมากจริงทุกคน และแพ็กเกจเขาดูแบบญี่ปุ่นมากๆ original มากๆนะ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นแบบไส้สตรอเบอรี่นะคะชาจำไม่ได้ว่าชามีสีอะไรเดี๋ยวต้องไปดู แต่มันนุ่มน่ารักน่ากินมากจริงๆ คลิปนี้จะยังไม่แกะออกมานะ เพราะว่ามันแบบเยอะมากๆนะคะ อันต่อไปก็คืออันนี้ อันนี้น่าจะเป็นชิปนะคะ เพราะว่าถ้าเดลจมูกจะเป็นสีแดง คือชามีอันเนี้ยรุ่นเก่าอ่ะ มันไม่นุ่มเลยนะ มันแข็งมาก แต่ว่าอันนี้คือเหมือนเขาพัฒนาแล้ว เป็นแบบ bun นะ นี่ ก็โอเค นุ่มอยู่ slow นิดๆ นี่อันนี้นะคะ เนี่ยชามีแล้ว แต่ว่าเอามาเพิ่ม เพราะมันนุ่มและน่ารักมาก มิกกี้เมาส์ แล้วก็พวกดังโงะจิ๋วนะ คือมันไม่ค่อยนุ่มมากนะคะ ไม่ slow มากเท่าไหร่อ่ะ มีไม้ด้วยนี่มิกกี้ นี่เป็น Chip and Dale นะคะ ไม่รู้ชิปหรือเดล จมูกไม่มีสี แต่ไม่ค่อยแบบ slow เท่าไหร่ อันนี้คือโดนัลด์ดัก จริงๆมันมีหลายตัวนะ มี Stitch มีแบบ Green Men ด้วยนะ ตรงนี้เขาทำแบบ คือมันก็เป็น squishy นะคะ นี่สีเหมือนป๊อกกี้เลย ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ มันเป็นเหมือนช็อกโกแลตที่เราแบบกินกันตอนเด็กๆอะ่ะ ตอนนี้ด้วย <laughs> เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ของเปโกะเหมือนกัน นี่อยากได้มากตอนเห็นเพราะว่าชอบช็อกโกแลต แต่ว่ามันแบบไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะคะ เราต้องกดแรงๆมาถึงจะ slow แต่ก็น่ากินเหมือนของจริงมาก นี่ข้างหลัง แล้วก็อันนี้ก็คือตัวผู้หญิงตัวเปโกะนั่นเอง คือมันก็ slow นิดๆนะ นี่ อันต่อไปเป็น Lotte Choco Pie นะคะ คือมันเหมือนของจริงมาก เพราะเขามีขนมแบบนี้จริง ๆ นะชาก็เลยแบบอยากได้นะคะ ครั้งที่แล้วได้เป็นเวเฟอร์แบบไอติมมายังไม่ได้แกะเลยอะเดี๋ยวต้องแกะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คือปราสาทนะคะของ Princess Hime Sweet หรอ ไม่แน่ใจ แล้วก็ Tokyo Bakery นะคะ produced by ร้าน อันนี้คือ Nihon Squeeze Center นะคะ ร้าน Squishy ที่อาชาชอบไปที่ญี่ปุ่น คือแบบมันเป็น collab 3 คนเลย คือเอาจริงมันหนักมากๆนะทุกคน มันเป็น squishy ที่แบบหนักอะ อันเนี้ยใหญ่แต่ไม่หนักขนาดนั้นอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มันเป็นเค้กนะเขาก็แบบมีสติกเกอร์เจ้าหญิงเจ้าชายติดอยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแบบชัดๆ แต่มันนุ่มมากนะ เดี๋ยวบีบให้ดูก่อน นี่ นุ่มจริงๆ หนักด้วย ใหญ่เหมือนกันนะ นี่คือแบบตัวพอๆกันเลย ต่อไปนะคะ เรามาดูพวกนี้ดีกว่า พวกนี้เป็น toast ใหม่ล่าสุด นี่คือแบบ iBloom นะคะ collab กับ Sanrio ซึ่งเป็น character ที่เราแบบรู้จักกันอย่างดีมากๆ คือมันน่ารักมากทุกคน มันเล็กกว่า toast ปกตินะคะ แบบพวก Aoyama Toast ใช่ไหม แล้วมันก็ใหญ่กว่า mini toast ของ iBloom นะคะ mini toast จะอันแบบแค่นี้นะ อันนิดนึงแค่นี้เองนะ ไว้จะรีวิวแบบเทียบขนาดนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันน่ารักมากทุกคน ขอบมันเป็นสีแบบ metallic หรือว่าเป็นสีแบบเงาเงาวิงวิงนะคะ นี่ขอบสีม่วง กิกิลาล่านะคะ แล้วก็ Foxy Fox ก็เป็นการ์ตูนของ iBloom มา featuring กับ Sanrio นะ นุ่มน่ารักมาก มีแบบสีแบบเข้ากัน ต่อไปเป็นตัวนี้ Angel Bunny กับ My Melody นะคะ อันนี้ขอบเป็นสีแบบ metallic ชมพู ต่อไปคือ Cloud Bear กับ Cinnamon Roll นะคะ นี่ก็ metallic ชมพูเข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้น่าจะเป็น favorite ของชา เพราะชาชอบปอมปูลิน แล้วก็มีพุดดิ้งด้วยเห็นไหม นี่คือ Marshmallow Bear นะคะของ iBloom ขอบสีเหลือง ต่อไปนะคะก็จะมีอันนี้ Cotton Candy Panda กับ Pocacho นะคะ เป็นหมาของเขาก็ขอบเป็น metallic สีแบบ turquoise อันต่อไปน่ารักมากเป็น Little Penguin นะคะ แล้วก็มีคุโรมิด้วย ขอบม่วง คือเขาไอเดียดีมากอะ่ะ มันแบบน่ารักมากจริงๆทุกคน ขนาดมันน่ารักมาก ดูนะเทียบกับมือ นี่ อันสุดท้ายนะคะ ไม่มีไม่ได้นั่นคือคิตตี้นั่นเองนะคะ คิตตี้กับ Lollipop Girl น่าจะเป็นหมีของเขานะ คือเขาใช้ซองอันเดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันมีธีมแบบความหวานลูกกวาดอะไรแบบนี้ มันก็เลยแบบเข้ากันหมดเลย ข้างหลังทุกอันก็จะเป็นสีแบบชมพูนะ อันนี้คือเพิ่งออกใหม่เลยนะคะ แล้วก็อันต่อไปเป็นพวก mini toast แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะ คือเหมือนเขาบอกว่าซื้อแบบเป็นกล่องไม่มีนะคะ ต้องหยิบเป็นชิ้น คือถ้ามีสติกเกอร์เนี้ยมันจะเป็นแบบมีการ์ตูนข้างหน้า ปกติถุงอันนี้มันสำหรับแบบไม่มีการ์ตูนใช่ไหม อันนี้มันก็จะเป็นแบบครบรอบ 1 ปี anniversary ของ Moosh นะคะ นั่นแหละก็คือชาได้มาทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ ก็ขอให้ไม่ซ้ำกันละกันเนาะ ไว้แบบจะมารีวิวแบบเปิดนะทีละอันเลย โอเค นี่ก็คือ squishy ใหม่ของอาชาทั้งหมดนะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือมัมมี่กับน้องสาวอาชานะคะ จัดมาให้ น้องสาวมีช่อง YouTube นะ อย่าลืมไปตามนางนะ The Viva Star นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ญี่ปุ่น แล้วก็แบบช่วยงานร้านบัตอุ๊ย <laughs> แล้วก็แบบช่วยงานร้าน Bunny's Cafe ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่เขาเพิ่งไปเปิดก็คือแบบเจ๋งมากๆ คนไปแน่นมากทุกคน ขาย squishy เน้นๆ ใครไปทาเคชิตะสตรีทอย่าลืมแวะไปนะ โอเคไปแล้วนะคะ วันนี้มาคลิปสั้นๆ ไม่ได้ลงมานานแล้ว พยายามพยายามนะ ชอบชิ้นไหนเม้นบอกชาด้วยนะ แต่ขอบอกว่าเดี๋ยวชาช่าจะต้องคืนเงินทั้งหมามีแล้วน้องสาวเลยนะ <laughs> เพราะแบบเวลาซื้อของเล่นชาจะใช้เงินตัวเองนะคะ ไม่รบกวนคนอื่นเนาะ Subscribe ด้วย bye.